สวัสดีตอนเช้าค่ะ พบกับรายการวันต่อวันด้วยพระคำของคริสตจักรหัวกุญแจนะคะ เช้าวันนี้เองนะคะ เรามีโอกาสได้มาเฝ้าเดี่ยวนะคะ ในหนึ่งทิโมธีบทที่สี่ด้วยกันนะคะหนึ่งทิโมธีบทที่สี่ข้อสิบสองถึงข้อสิบหกนะคะ ได้กล่าวไว้เช่นนี้นะคะ บอกว่า อย่าให้ใครมาดูหมิ่นท่าน เพราะว่าท่านยังหนุ่มยังแน่น แต่จงเป็นแบบอย่างสำหรับผู้ที่เชื่อในด้านวาจา การดำเนินชีวิต ความรัก ความเชื่อ และความบริสุทธิ์ จงอุทิศตนในการอ่านพระคัมภีร์ในที่ประชุม ในการเทศนา และในการสั่งสอน จนกว่าจะมา จนกว่าเราจะมา อย่าละเลยของประทาน อย่าละเลยของประทานของท่าน ซึ่งประทานแก่ท่านผ่านทางคำเผยพระวจนะ เมื่อคณะผู้ปกครองวางมือบนท่าน จงขยันขันแข็งในงานเหล่านี้ ทุ่มเทให้สุดตัว เพื่อทุกคนจะเห็นถึงความก้าวหน้าของท่าน จงเอาใจใส่ดูแลชีวิตและคำสอนของท่านอย่างใกล้ชิด จงบากบั่นในสิ่งเหล่านี้ และถ้าทำเช่นนั้นแล้ว ท่านจะช่วยทั้งตัวท่านและผู้ที่ฟังท่านให้รอดได้นะคะ ขอบคุณสำหรับพระวจนะคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะคะ ที่หนุนใจเรานะคะ พระธรรมในพระธรรมหนึ่งทิโมธีบทที่สี่ข้อสิบสองถึงสิบหกนะคะ ตั้งแต่ข้อหนึ่งก็ตามนะคะ ในบทนี้นะคะ อาจารย์เปาโลนะคะ ได้แนะนำนะคะ และแก้ไขศาสนศาสตร์ที่ผิดเพี้ยนนะคะ ใน ในบทนี้นะคะ ในบทนี้เองกลุ่ม กลุ่มสอนเพี้ยนนะคะ หรือว่ากลุ่มที่สอนผิดนะคะ ก็ได้ตั้ง ได้ตั้งกฎเหล็กขึ้นมานะคะ ได้ตั้งกฎเหล็กขึ้นมานั่นก็คือให้เลิกกินอาหารบางประเภท โดยเฉพาะเนื้อสัตว์นะคะ แล้วก็ไม่ให้แต่งงานนะคะ เปาโล เปาโลกล่าวว่าผู้สอน ผู้สอนกลุ่มเหล่านี้กลุ่มสอนเท็จ กลุ่มเหล่านี้นะคะ กลุ่มที่สอนเท็จนะคะ ก็เป็นนักโกหกนะคะ เป็นนักโกหกที่หน้าไหว้หลังหลอกนะคะ พวกเขาชักจูงคนให้ไปติดตามพวกเขานะคะ ซึ่งกฎเหล่านี้ที่ได้ตั้งกฎเหล่านี้ขึ้นมานะคะ ที่พวกเขาได้ตั้งกฎเหล่านี้ขึ้นมา ทำให้พวกเขานั้นดูเหมือนเป็นคนมีวินัยนะคะ ทำให้เขาพวกเขาพวกเขานั้นดูเป็นคนเหมือนมีวินัยและเป็นคนชอบธรรมในสายตาของมนุษย์นะคะ คนทั่วไปนะคะ แต่ความ แต่ความเคร่งของพวกเขานะคะ ก็ไม่สามารถลบล้างนะคะ ไม่สามารถลบล้าง ความบาปได้นะคะ อาจารย์เปาโลก็ได้คัดค้านนะคะกับกลุ่มคนเหล่านี้ แล้วก็ยืนยันในสิ่งที่เขา ได้ตั้งกฎเหล็กขึ้นมานะคะ จากปฐมกาลบทที่หนึ่งนะคะ ที่บอกว่า ทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างนั้นดีนะคะ เราควรรับสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดด้วยใจนะคะ และขอบพระคุณนะคะ และในข้อที่ สิบสอง ถึงข้อ สิบหก เองนะคะ อาจารย์เปาโลก็ได้หนุนใจทิโมธีนะคะ เพราะทิโมธีนั้นเป็นผู้รับใช้หรือว่าเป็นศิษยาภิบาลหนุ่มนั่นเองนะคะ เขาอาจจะรู้สึกกลัวก็เป็นไปได้นะคะ และทิโมธีเองอาจถูกคริสเตียนที่แก่กว่าดูถูกดูแคลนได้นะคะ ฉะนั้นอาจารย์เปาโลจะหนุนใจนะคะ ให้ทิโมธีนั้น ที่จะทำให้คนที่เป็นผู้ใหญ่กว่านั้นนะคะ นับถือด้วยการประพฤติตนนะคะ ให้เป็นแบบอย่างนะคะ ทั้งในด้านคำสอน การดำเนินชีวิตนะคะ ด้านความรัก ความเชื่อ และความบริสุทธิ์นั่นเองนะคะ และทิโมธีเองนะคะ ในขณะที่เขารับใช้อยู่นั้น แน่นอนว่าเขาเกิดความกลัวหรือว่าความวิตกก็ได้นะคะ แต่ทิโมธีก็ได้กำลังใจนะคะ ได้กำลังใจและคำกำชับนะคะ ให้เขานั้นใช้ของประทานฝ่ายวิญญาณนะคะ และความเป็นผู้นำของทิโมธีด้วยนะคะ ซึ่งเขาได้และทิโมธีเองก็ได้รับการรับรองจาก คำเผยพระวจนะและการวางมือนะคะ การวางมือของผู้ปกครองในคริสตจักรด้วยนะคะ นั่นแสดงว่าเป็นการยืนยันว่าพระเจ้าทรงเลือกใช้ทิโมธีที่จะมาเป็นศิษยาภิบาลนะคะ แล้วก็มาเลี้ยงดูลูกแกะของพระเจ้านะคะ พี่น้องคะ ในที่นี้วันนี้บทเรียนที่อยากให้เราได้ มีโอกาสได้ใคร่ครวญนะคะ หรือท้าทายเรานะคะว่าพระเจ้าสามารถใช้พี่น้องได้ไม่ว่าพี่น้องจะอายุเท่าไหร่ อย่าให้อายุเป็นอุปสรรคใน ในการรับใช้นะคะ ไม่ว่าพี่น้องจะ มีอายุน้อยหรือมากนะคะ จงใช้ชีวิต ที่ผู้อื่นจะเห็นพระคริสต์ใน ในตัวพี่น้องนะคะ พี่น้องคะ ของประทานนะคะ จะเกิดผลก็ต่อเมื่อเราใช้อย่างสม่ำเสมอ หากเราเก็บของประทานที่พระเจ้าประทานให้แล้ว แน่นอนว่ามันไม่มีทางเกิดผลแน่นอนนะคะ ฉะนั้นหนุนใจให้เรานะคะที่จะใช้ของประทานนะคะ ของประทานจะเกิดผลมากขึ้นก็ต่อเมื่อเราใช้อย่างสม่ำเสมอนะคะ ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงเสริมกำลังพี่น้องทุกท่านในการรับใช้นะคะ และขอพระเจ้าอวยพระพร พี่น้องทุกท่าน หากยังมีสิ่งไหนที่ยังบกพร่องหรือว่ายังขาดอยู่ ขอพระเจ้าเพิ่มเติม แล้วก็ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องทุกท่านนะคะ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานด้วยกันค่ะ สาธุการแด่พระบิดาเจ้าข้าลูกทั้งหลายขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำในเช้าวันนี้ที่หนุนใจเราที่เรานั้นจะ เข้าใกล้ชิดพระองค์แล้วก็ที่ลูกทั้งหลายนั้นจะมีความเชื่อมั่นในพระองค์แล้วก็ที่ลูกทั้งหลายนั้นจะรับใช้พระองค์ด้วยใจพระเจ้าค่ะที่จะมีความกระตือรือร้นแล้วก็ที่จะมีความมั่นใจแล้วก็จะมีชีวิตที่เป็นแบบอย่างเหมือนอย่างทิโมธีที่อาจารย์เปาโลได้หนุนใจให้เรานั้นมีชีวิตที่เป็นแบบอย่างในด้านการสอนความเชื่อความรักและความบริสุทธิ์และในการ เป็นแบบอย่างในด้านการประพฤติตัวเองพระเจ้าค่ะขอพระเจ้าโปรดเสริมเสริมกำลังให้กับเราทุกคนด้วยและลูกทั้งหลายขอฝากมอบพี่น้องของเราและรวมถึงลูกทั้งหลายไว้กับพระองค์ในวันนี้เองแม้ว่าลูกทั้งหลายจะทำอะไรหรือว่าจะทำงานหรือว่าจะทำกิจกรรมใดก็ตามขอพระเจ้าทรงคุ้มครอง พี่น้องของเราทุกๆท่านด้วยเช่นกันขอฝากมอบชีวิตของลูกทั้งหลายไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะคะแล้วพบกับวันต่อวันด้วยพระคำในเช้าวันต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ